안녕 พบกับ yamyeol official อีกแล้วนะคะ ก็คือแบบว่าจะมาเล่า อันนั้นคือเรา อะไปเดินเซ็นทรัลนะเราก็แบบว่า เราจะไปหาพี่ที่รู้จักที่ทำงานเก่าอะเนาะเซ็นทรัลเราก็เลย เดินผ่านชั้นหนึ่งแล้วก็คือแบบเขาตั้งบูธไอช่องวันเว้ยเราไม่รู้แล้วว่าแล้วเขาก็นั่งรอกันแล้วประมาณเนี้ย เราก็เลยเข้าทวิตเตอร์เลยเพราะว่าเราอยากรู้อะไรเราก็เข้าทวิตเตอร์เนาะก็คือแบบก็เจอแบบช่องวันเขาแจกปฏิทิน ก็มี9คนตามนี้เนาะเดี๋ยวรูปให้ดู แล้วก็คือแบบว่า เราก็เดินขึ้นไปตอนแรกเราก็จะไม่ได้เอาหรอกแต่คือแบบ คือมันก็แบบไม่ได้ทำอะไรเนาะเราก็เลยแบบ ฉันก็ไปนั่งรอดูดาราดีกว่า รู้จักเขาแต่ว่าไม่ได้ตามแบบมากแต่แบบอยากเจอไบนอ ไบนอรพัฒน์ ก็คือแบบก็เลยไปนั่งคิวกับเขาก็ได้คิวที่167ตอนแรกก็คือแบบว่ามีปัญหากันนิดหน่อยแบบทีมงานเขาแบบว่า เขามันความรู้สึกเรามันไม่แฟร์สำหรับคำพูดเขานะ เราก็เลยแบบนั่งรอคิวเงี้ยแต่ก็คือแบบว่า เร็วมากแกเร็วมาก คือแบบเราเจอตอนที่พี่เขาลงเราแบบนั่งรอคิวใช่ไหมเราเจอแบบเขาเดินลงเขาเดินเข้างานอ่ะก็คือแบบได้ ถ่ายได้ครบทุกคนก็คือแบบ น่ารัก เขาคือขาวกว่าแบบเขาขาวกว่าในทีวีมากก็คือแบบ เราดูแล้วแบบเราคิดว่าเราได้พี่เพลงขวัญพอเราไปถึงอ่ะเราก็ได้พี่เพลงขวัญจริงๆเว้ยแต่คือแบบพี่ไปนอเขายืนข้างๆไม่ได้มองเลยมันเร็วมากคือแบบ การแบบจะถ่ายแบบตั้งแต่พี่เบนมาตั้งแต่แบบพี่เบนแล้วก็ตรงๆแล้วก็ตีหรืออะไรนี่แหละเราจำไม่ได้อ่ะ แต่คือแบบแล้วก็ใกล้พี่แจมกับพี่ฟิล์มก็เลยคือแบบ พองานเสร็จคือเร็วมาก งงมากคือแบบแล้วก็จะไปรวมพล แต่เราไม่รู้เราไม่ได้ตามแล้วเราก็ไม่รู้ว่าบ้านเบสของพี่ไบร์ทนอกอยู่ตรงไหน แล้วเขาไปรวมพลกันที่ไหนอ่ะแต่เรารู้จักกับแบบหาเพื่อนง่ายมากเรารู้จักกับพี่ที่แบบนั่งข้างๆกันอ่ะได้คิวแบบ167 168เราก็เลยคุยกันเขาไปรวมพลพี่ฟิล์มเราก็เลยติดสอยห้อยไปกับเขาเพราะว่าเราไม่ได้เจอพี่ไบร์ทนอกแล้วเราก็เลยไปหาพี่ฟิล์ม โอ้ยน่ารักมากคือแบบ พี่ฟิล์มเขาแบบเขาขาวกว่าในเขาขาวแล้วก็ตัวเล็กกว่าในทีวีกว่าที่เราคิดอะก็คือแบบโคตรน่ารักเลย เราก็เลยได้ไปปฏิทินกับพี่เพลงขวัญมาก็จะมี moment นิดนึงแบบว่าพี่เพลงขวัญก็บอกว่าอะไรนะเขาก็ยื่นให้ครับว่า Happy New Year นะคะคือแบบยังไม่ได้ตอบเลยทีมงานก็แบบ ได้นะครับได้นะครับได้ปฏิทินแล้วเดินนะครับไปเลยเนี่ย แกฉันก็เลยได้แค่นั้นฉันก็เลยได้แบบเขาก็แจกไอ้ giveaway ของแบบพี่ฟิล์มน่ารักมาก เนี่ยปฏิทิน ก็มีพี่ตีใบนอ ตรงๆพี่ฟิล์ม อันนี้พี่เนคุณหมอเหน่งมั้งคุณหมอเหน่งเราไม่ได้มา ก็คือแบบว่าแล้วก็คือแบบเรามี moment แล้วเราจับมือพี่ฟิล์มด้วย
ไปแล้วนะ
แกมันดิ ก็คือแบบว่าจับพลัดจับผลูแก ฉันคุ้ม มาไม่ได้ตั้งใจแต่คือแบบ ดวงเราสมพงษ์กันแหละกับพี่ฟิล์มอะเราก็เลยได้ไป ก็ประมาณนั้นแหละก็คือแบบ จนแบบส่งพี่ฟิล์มจนเสร็จแบบเงี้ยรวมพลกันจนเสร็จอะ แล้วก็คิดว่า ขอเดินเข้าห้างก่อนแบบเจอใครก็ได้ในนั้นอะที่ยังเหลืออยู่แบบ เขาน่าจะรวมพลเสร็จพร้อมกันเหมือนกันนั่นแหละประมาณเวลาใกล้ๆเคียงกันแล้วก็เลยเข้าไป ก็ได้เจอพี่ตรงๆ ก็คือแบบ ฉันเห็นคนนึงอะ ฉันเห็นคนนึงเขากำลังพี่ตรงๆกำลังเซ็นใช่ไหมฉันก็เลยแบบฉันไม่มีปากกาฉันก็เลยแบบยืมปากกาแป๊บนึง <laughs> ก็คือแบบเชี่ยววิก็เลยยื่นให้แบบรอแล้วแต่พี่ตรงๆเขาแบบทีมงานเขาบอก ไม่ทันแล้วก็เลยเสียดาย อีกนิดเดียว โอเคไว้ก็จะเล่าประมาณประสบการณ์ประมาณนี้ก็แบบโอเคงานแจกปฏิทินช่องวันก็ประมาณนี้ โอเคเดี๋ยว พอเดี๋ยวเราจะเอาคลิปให้ดูแล้วกันเนาะ แล้วก็ จากกันด้วยคลิปนั้นเลยนะคะบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ที่จริง พี่ฟิวน่ารักมาก
แล้วลืมเป็นเลขให้ด้วย เข้ามาเลยครับเข้ามาเลยเดินเข้ามาเลยต่อคุณพี่
ตั้งแต่นี้ถ่ายคลิปค่ะ เซลฟี่ 4 คนแล้วนะคะขอบคุณค่ะเชิญค่ะเริ่มจากน้องฟิล์มจิราภาเชิญค่ะ ขอบคุณค่ะ ทีมได้ฟรีนะคะ เข้าไปในเว็บไซต์ค่ะ www.131.net ที่จะให้ดาวน์โหลดปฏิทินเชิญเลยค่ะ คุณให้ตรงกับศิลปินก่อนนะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่มาในวันนี้นะคะ สวัสดีทักทายแฟนๆที่ดูสดๆอยู่ทางนางเอกจะไม่ค่อยได้นะคะเรามาต่อแถวนานมาก โอ๊ยได้แล้วปะ ได้จับไหมอะ
โอ้หนูไม่ได้
พี่ฟิล์มมาแถวสองหน่อย บอกพี่ฟิล์มมาแถวสองหน่อย น้องบอก ไม่ถึง ถ่ายรูปก่อน ถ่ายไม่ทัน ถ่ายไม่ทัน ถ่ายไม่ทัน
ลูกค้าจะบ้างได้ไหม
นี่
หล่ออะ หล่อ
ไม่
เดี๋ยวก่อน ทำอะไรอะอยู่ไม่ดู
แล้วผมสีแดงอันไหนอ่ะ
คือยังไงวะเนี่ย
ไปไหนอ่ะ22ไปไหน
สยามสยาม
พยายามนี่อ๋อโอเคขอบคุณมาก ต้องการยอมเขาเหรอ รวยเฮงเฮงรวยรวย
เขาจะเข้าไปข้างหลังไง มีคนให้ของข้างหลัง
ต่อแถวอันนี้อันนี้ต้น แต่หนูไม่ได้เอาปากกามา เสร็จแล้วเดินออกซ้ายเลยจ้าขอบคุณค่ะยืมปากกาได้ไหมคะไปแล้วค่ะไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วจ้า ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะเดี๋ยวไว้ครั้งหน้านะคะขอบคุณนะคะเจอหน้าพกปฏิทินมาด้วยนะ